E T อาหาร
เด็กๆคะ F คูณอาหาร
E
ใหญ่นะคะ E เล็กเป็นภาพที่สองนะคะ
S ใหญ่
นะคะ ขอโทษนะคะเป็น F อาหารนะคะ F อาหารนะคะ ต่อไปนะคะรูปอะไรเอ่ย
S ใหญ่ R เล็ก
โอเคค่ะ
M ใหญ่
I
R ใหญ่ R S
ต่อไปนะคะ
A ผล
S ใหญ่ S เล็กนะคะต่อไปค่ะ
น้ำนะ
W ใหญ่ W เล็กนะคะ แล้วก็ภาพสุดท้าย
S E R A Y
ใช่ค่ะ ภาพสุดท้ายรูปอะไรคะ
Flower ดอกไม้ ไม่
เด็กๆคะภาพนี้ค่ะ รูปอะไรคะที่มีหลาย ๆ ตัวเลย
สวนสัตว์
โอเคค่ะ วันนี้การบ้านนะคะ
ถั่ว
โอเค วันนี้การบ้านง่ายมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวครูไม่จะกวนนะคะถ้าเด็กไปทำการบ้านได้เลยนะคะ เด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปนะคะ อัดคลิปวิดีโอของครูเอ๋นะคะ ในกิจกรรมที่1ด้วยนะคะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ มีใครจะสอบถามอะไรไหมคะ
เป็น
โอเค ไม่มีนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ
ขอบคุณ
โอเคค่ะ เด็กๆพนมมือขึ้นสวยๆขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะพร้อมกัน 1 2 3
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านอ่านหนังสือนะคะ
จะมีแต่งตัวอย่างนี้อีกไหมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ออกได้แล้ว เขาออกกันหมดแล้วน่ะ